สวัสดียามเย็นนะคะ ก็เป็นเย็นวันที่ 10 นะคะ ก็วันศุกร์ที่ 10 นะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ฝนไม่ตกนะคะ เป็นเย็นวันแรกตั้งแต่แอดเมย์กลับมาจากบ้านที่อ่างทองนะคะ ก็เลย ทวิภพนะคะ ทวิภพออกมา ชมวิวบรรยากาศยามเย็นที่ท้องทุ่งนากันนะคะ ก็ดูนะคะ วันนี้ฟ้าโปร่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นวันแรกนะคะ ที่ไม่มีฝนนะคะ ปกติช่วงเย็นช่วงบ่ายก็ ฝนมาแล้วนะคะ วันนี้แอดเมย์ ไม่เจอฝนนะคะ ช่วงเย็นนี้ก็เลย ออกมาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมวิว <laughs> กินลมชมวิวบรรยากาศยามเย็นด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ชื่นใจมากเลยนะคะ นี่นะคะ ท้องทุ่งนาแล้วป่าดงตาลนะคะ แต่ว่าคงไม่ไปไกลนะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าบรรยากาศฤดู หนาวแต่ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ที่นี่ ที่อื่นหนาวหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็ยัง เย็นๆนิดหน่อยนะคะ อุณหภูมิกำลังพอดีนะคะ ถ้าตรงจังหวัดอื่นภาคอื่น อาจจะมีหนาวบ้างแล้วนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เป็นห่วง ก็ วันนี้รีบแว้นออกมานะคะ ก็คงไม่ไปไกลเพราะว่า <laughs> แต่งตัวไม่เรียบร้อยออกมานะคะ ไม่ได้ใส่ชุดกีฬา เป็นชุดลำลองอยู่บ้านนะคะ ก็กลัวหมา คงไม่ไปไกลนะคะ พอช่วงเย็นมาก็ ชาวบ้านนะเนาะ จะออกมาเดินเล่น นะคะ ป่าดงกล้วย เงียบนะคะ บรรยากาศวันนี้ ก็เลิกงานกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์แล้ว อีกหนึ่งสัปดาห์แล้ว 4 วัน 5 6 7 เสาร์อาทิตย์ ก็แอดเมย์กลับมาอยู่ที่นี่เป็นวันที่5แล้วเนาะ4 หรือ 5 วันละ ก็ฝนตกทุกเย็นนะคะ ก็มีวันนี้นะคะ เย็นนี้ที่ฝนไม่ตกนะ เมย์ก็เลยแว้นออกมา <laughs> ทะลุทวิภพออกมาชมบรรยากาศยามเย็นหน่อยนะคะ นี่นะคะ มีมอเตอร์ไซค์ ข้างหน้าข้างหลัง ออกไป ก็ประปานะคะประปาภูมิภาคก็อยู่ด้านหลังหมู่บ้านเอ็ดเมนี่เองนะคะ ก็รั่วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะที่เอ็ดเมปั่นมาตั้งแต่ยังไม่กลับบ้านเลยก็เห็นน้ำไหลยังคิดว่าน้ำในแม่น้ำเอ๊ะทำไมมันท่วมอยู่ฝั่งเดียวนะคะ ที่ไหนได้ประปาท่อแตก <laughs> ท่อแตกนะคะก็ทำการซ่อมช่วงที่เอ็ดเมกลับไปอ่างทองพอดี ตรงนี้ท้องทุ่งนาก็วิทน้ำแห้งแล้วนะคะน้ำก็ไหลจากที่ประปาเข้าไปที่นาเนาะ อันนี้เขาก็วิทน้ำแห้งแล้วแล้วก็ไถกลบ เศษหญ้าเศษฟางที่เขาทำการฉีดยาพ่นไว้เพราะช่วงนี้เขาจะห้าม ชาวนาเผาทุ่งเผาหญ้าเนาะ ก็ฉีดยาให้หญ้าวัชพืชตายแล้วก็ไถกลบไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการหว่านเมล็ด ข้าว พันธุ์ข้าวลงไปเลยนะคะ บรรยากาศ แอดเมย์คงปั่นไปแค่ถึงบ้านตรงนู้นหรือดูก่อนนะคะว่าจะถึงตรงไหน ก็คงไม่ได้ขึ้นไปที่ถนนใหญ่นะคะ แค่ถนนในหมู่บ้านเพราะเดี๋ยวจะค่ำตรงนี้เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะไวมากเลยนะคะช่วงไม่กี่เดือนเองทั้งฟักทองทั้งข้าวโพดทั้งพืชไร่ที่คนในหมู่บ้านเอ็ดเมย์มาปลูกไว้นะคะเมื่อกี้นี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ฟ้าเริ่มหลัวแล้วฟ้าเริ่มครึ้มแล้วค่ะ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆตอนแอดเมย์ออกมาทวิภพออกมาก็ 5:30 กว่า 5:30 เนาะ 5:35 อยู่แค่ตรงนี้พอแล้วมั้ง เนาะ เห็นถนนใหญ่ลำไร หรือยังได้ดี ฟังเสียงนกเสียงกานะคะเพื่อนๆจ๋า พอขากลับเดี๋ยวจะค่ำนะคะ ก็เอาสักนิดสักหน่อยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆทั้งหมดนะคะ ก็ ทำคลิปแค่ ขามานะคะขากลับเราก็ จะไม่ทำคลิปดีกว่าเนาะ มันจะยาวไปนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ทำคลิปสั้นๆพอแล้ว ได้มาชมวิวบรรยากาศ ท้องทุ่งนายามเย็นแต่พอแค่นี้พอแล้วนะคะก็นู่นเห็นวัดเห็นถนนใหญ่แล้วนะคะ เห็นถนนใหญ่ลำไรนะคะแต่เอ็ดเมย์ก็จะทำการกลับรถนะคะ กลับรถแล้วก็ กลับเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ คงไม่เข้าไปไกลนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเอ็ดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมารับลมชมวิวไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า